การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แบรนด์สวีต้าเบอรี่สกัดเข้มข้น วิถีชีวิตของคนยุคใหม่ซึ่งเป็นโลกดิจิตอลที่มีชีวิตส่วนใหญ่อยู่ท่ามกลางจอรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นจอคอมพิวเตอร์ จอแท็บเล็ต จอมือถือ และจอโทรศัพท์ ว้าวแหวนวันนี้มีข้อมูลจากการสำรวจสุขภาพสายตาของคนไทย โดยกระทรวงสาธารณสุขเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งระบุว่าคนไทยไม่ต่ำกว่า สิบสี่ ล้านคน มีสายตาที่ผิดปกติ และสาเหตุหลักนั้นมาจากการทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ติดต่อกันเป็นเวลานาน เพราะฉะนั้นวันนี้ว้าวแหวนเลยต้องขอไปแอบฟังเคล็ดลับการดูแลสุขภาพดวงตา จากนักแสดงหนุ่มที่ฮอตที่สุดของเมืองไทย ณเดชน์ คูกิมิยะค่ะ
จริงๆแล้วไลฟ์สไตล์ของผมว่าของผมด้วยคนหนึงและของคนไทยทั้งประเทศด้วยนะฮะจริงๆแล้วเป็นไลฟ์สไตล์ที่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีในในการใช้ชีวิตเนี่ยค่อนข้างมาก ดวงตาเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ใช้งานหนักเป็นประจำทุกวันทั้งวันด้วยนอกจากการนอนนะฮะจริงก็ถือว่าตอนนี้ก็มี ผลิตภัณฑ์บำรุงนะฮะที่ทำให้บำรุงสายตาจากการทำงานจากใช้การใช้งานหนักเนี่ยทั้งวันครับผม
บอกว่าขับเรือเป็นขับเรือเป็น ปืนเอาปืนเอา ฉี่แตกแล้วเนี่ย
อ้าวพี่อีทถ้าเราไปตังเกเนี่ยอีกกี่วันจะถึงแล้วคะ
พี่ไม่แต่งงานนะน้องแหวน
ไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่มีลูกไม่มีเมีย
เบาๆ
พี่ไปไหนไปสักคนก็ไม่เป็นไรหรอก การเดินทางจากชายฝั่งพัทยาไปเกาะล้าน ถ้าคุณผู้ชมชอบความรวดเร็วทันใจแบบแหวน ก็สามารถเลือกสปีดโบ๊ทหรือเรือเร็วที่ใช้เวลาเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ แต่ถ้าใช้เรือโดยสารก็อาจจะใช้เวลามากขึ้นมาหน่อยเป็น สี่สิบห้า นาที แต่แน่นอนว่าคุณผู้ชมก็จะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศท้องทะเลที่แสนสวยงามแบบนี้ค่ะ และเมื่อเท้าของคุณผู้ชมได้สัมผัสกับทรายที่เนียนละเอียด และท้องทะเลที่สวยใสกิ้งของเกาะล้าน แหม มันเป็นการเดินทางที่คุ้มค่าอย่างที่สุดจริงๆเลยค่ะ พี่เอค่ะ เกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์ของเรา อือหือ
แหวน
ค่ะ
ดูสิ
ค่ะอะไรคะ
อากาศเปรี้ยงปร้างสักขนาดนี้
อ๋อค่ะ
ผิวน้องแหวนยังขาวสวยใสมัน
อุ้ยเปล่งประกายอะไรอย่างงี้ล่ะคะแหมแบบแหวนก็ต้องมีเคล็ดลับเบาๆของผู้หญิงเราจริงไหมคะพี่อีท
ทำไงพี่จะได้อย่างนี้มั่งอ่ะ
ค่ะอะไรนะคะ
ทำไงพี่จะได้อย่างนี้มั่งอ่ะ ไปเกิดใหม่เหรอ
ฮะอะไรนะคะ
แหวน
네 눈을 보면 난 troublemaker.
แหวนได้ยินพี่ถามไหม
ฮะอะไรอะไรนะ
ทำไงพี่จะได้อย่างนี้บ้างอ่ะ
พี่อีทคะเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหวนไปหา ครีมอะไรมาทาให้ตัวพี่แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวหนูมานะพี่
แหวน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 
โหพี่อีทที่รักของน้องแหวนขอโทษจริงๆเลยนะคะที่แหวนต้องทิ้งพี่อีทไปอย่างนี้เพราะว่าแหวนเนี่ยได้เจอกับ Lee Kwann Hun นายแบบและนักแสดงชื่อดังของเกาหลีแหวนแอบทราบมาว่า Lee Kwann Hun หลงรักเมืองไทยมากถึงขนาดยกเลิกงานที่เกาหลีเพื่อมาเที่ยวเมืองไทยอยู่บ่อยๆแต่แหวนก็ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสเจอกับเขาบนเกาะล้านแสนสวยแห่งนี้นะคะเนี่ย ลีควานฮุน 안녕하세요 สวัสดีค่ะ จริงจ้า
도망칠 거야 고양이처럼 넌 이제 내 맘을 나도 어쩔
ดีใจจังเลยค่ะได้มาดินเนอร์กับพี่อีทวันนี้
ดีใจเหมือนกันที่ได้มาดินเนอร์กับน้องแหวนแหวน
네 눈을 보면 난 troublemaker. 네 곁에 서면 난 troublemaker. 조금씩 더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 더더 이제 내 맘을 나도 어쩔 수 네가 나를 잊지 못하게 자꾸 네
오빠 환영합니다
สวัสดีค่ะหมดแก้ว
โอ้โห หมดกัน <laughs> We've heard that you love Thailand so much.
Thailand
태국 여자
food? No,
Yeah.
no, no, no.
No, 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 no.
Just 어 한국 태국 음식 너무 맛있어요.
김치? <laughs>
ชอบมากส้มตำปูปลาร้า
โอ้จริงจ้าช่วยเหรอ
จริง ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ต้มไก่
ว้าว
much ผมชอบ Thai food
대박
대박
대박 โอ้โห
와. 그 다음에
ไม่
태국 사람들은 너무 친절해요.
진짜
Kind Thai people.
อืม โอ้คนไทยใจดีน่ารักนะคะ แบบว่าไทยสมาย
Yeah.
สวยนะคะแหมหนักกว่านั้นเนี่ย you like give up your work in Korea to come work for the movie The Kick in Thailand for like a few months. Like you love Thailand so much that you want to come work here in Thailand, right?
음, 태국의 더킥 영화 찍을 때
อือหือ
어, 사람들도 너무 좋고 태국 문화를
อือหือ
너 무 이렇게 사랑하게 돼서
อืม
어,
네
나중에는 태국에서 살고 싶어요. 그래서 태 국에서 일도 하고 한국에서 일도 하고
อือหือ อือหือ
어, 같이 일을 하고 싶어요. 어, 그래서 태 국에서 살고 싶어요.
같 이 As you know, 태국 사람, they love Korea very, very much. Like, and you are Korean who love Thailand very much. Do you want to say anything to the tourists in Thailand or Korea to come, you know, see all the beautiful beaches and, you know, tourist spot in Thailand? Mm-hmm.
어, 서울은 방콕이랑 굉장히 비슷해요. 도 시 여서.
Mm-hmm. 네?
그래서 서울은 많이들 아실 거예요. 근데 파타야, 여기가 파타야잖아요.
여기요.
파타야 비치랑 어, 서, 부산, 아, 서, 한국에 가면
음.
부산이라고 있어요. 부 산 is my born.
음. 어, 진짜?
어, 부산 이 어, 바다도 있고
어. 부산 바다.
어, 엔터테인먼트도 너무 많고 음,
음, 네.
어, 즐길 거리도 많고 맛있는 것도 많고 파타야랑 굉장히 비슷해요. 네.
음, same.
음, 거기 를 추천해드리고 싶어요.
Oh, so glad to hear นะคะคุณผู้ชม ขนาดเป็นคนเกาหลีเนี่ยก็ยังรักและชอบเมืองไทยมาก ๆ เลย มาเที่ยวเมืองไทยบ่อยมาก Do you wanna come live here?
Yes.
อ้าจริงจ้า โอเค แทบักนี่จะมาย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้วนะคะสาวไทยก็รีบมาจับจองตัวไว้แหมงั้นวันนี้แหวนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเล่นน้ำกับควันฮุนก่อนนะคะคาชิโนจ้ะ
어,
Let's go, let's go, let's go.
Let's go. ไปไปไป
ไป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  ว้าวแหวน
ว้าวแหวนแหวน
ช่วงหน้าแหวนจะพาคุณผู้ชมกลับมากรุงเทพ เก็บตกความรู้เรื่องการแต่งบ้านจากงานสถาปนิก ห้าสิบหก ขอบอกว่างานนี้แหวนแอบเห็นสาวคนนี้มาเล็งของตกแต่งบ้านกับเขาด้วย เอ๊ะ จะเอามาเตรียมตกแต่งเรือนหอหรือเปล่า อีกสักครู่เดียวค่ะ